มาชมวิธีการใช้งานชุดขัดไฟหน้ารถยนต์ในงบ 200 บาทแบบง่ายๆนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะมีกระดาษทรายมาให้เรานะครับ ก็จะเป็นเบอร์หยาบสุดจนถึงเบอร์ละเอียดสุดเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราเอากระดาษทรายเบอร์หยาบสุดนะครับทำการขัดเปิดผิวก่อนนะครับ ขัดให้ทั่วเลยนะครับ ต่อมาก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ที่หยาบน้อยลงนะครับ ก็คือก็จะมีเบอร์เขียนไว้ด้านหลังกระดาษทรายนะครับ ให้เราดูเอาเองเลยนะครับ แล้วก็ขัดต่อไปเรื่อยๆไปเลยนะครับ พอขัดจนได้เบอร์ที่ละเอียดขึ้นนะครับ ก็ขัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดเบอร์ที่เขาให้มาเลยนะครับ พอเราทำการขัดไล่เบอร์เสร็จแล้วเนี่ยให้ทำการล้างไฟหน้าให้สะอาด แล้วก็รอให้แห้งนะครับ แล้วก็เอาน้ำยาที่เขาแถมมานะครับ เทลงในกาตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเสียบกับหน้ารถยนต์นะครับ สายตัวนี้เนี่ยมันจะถึงกันพอดีเลยนะครับ แล้วก็รอให้มันเดือดจนมีไอออกมาจากปากกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการไปพ่นที่ไฟหน้าได้เลย ให้พ่นจากล่างขึ้นบนนะครับ ให้ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับผม พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการรอประมาณ 30 นาทีนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องรอก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยก็ต้องรอสัก 30 นาที แล้วก็เอารถไปใช้งานนะครับ มันจะดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ